ถ้าเราไม่ได้เจอธรรมะแท้ๆเนี่ยนะ เราจะหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้ งั้นรีบเรียนซะตั้งแต่ตอนนี้นะอย่างถ้าได้โสดาเนี่ย ต่อไปยังไงก็ต้องบรรลุพระอรหันต์ในวันหนึ่งข้างหน้า จะเวียนว่ายตายเกิดไป1 ครั้ง3 ครั้ง7 ครั้งอะไรก็ตามนะ ยังไงก็จะไม่เกิน7 ครั้ง เกิดไม่เกิน7 ครั้ง จะต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอน พระโสดาบัน เป็นยังไง พระโสดาบันเนี่ยท่านละความเห็นผิดนะ ว่ากายนี้ใจนี้คือตัวเราของเรา งั้นเราอยากเป็นพระโสดาบันเราก็ต้องละความเห็นผิดตัวนี้ให้ได้ วิธีละความเห็นผิดก็คือต้องมีความเห็นถูก ความเห็นถูกเกิดจากการที่เราเข้าไปเห็นความจริงของกายของใจบ่อยๆกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปเห็นในนี้บ่อยๆนะ แล้วมันจะละความเห็นผิดได้เพราะเกิดความเห็นถูก งั้นดูบ่อยๆแล้วถึงจะมีโอกาสได้เป็นพระโสดาเพราะพระโสดาท่านเห็นความจริงแล้ว กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราตัวเราไม่มี พระโสดาบันมีศีล ตั้งใจรักษาศีลไว้ก่อนยังไม่เป็นพระโสดาบันก็ทำคุณสมบัติของพระโสดาบันให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองบ่อยๆพยายามรักษาศีลห้าไว้ พระโสดาบันไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว ไม่เชื่อเรื่องดาวฤกษ์ดาวเคราะห์เฮงซวยไม่มี พระโสดาบันไม่ถือเรื่องพวกนี้ ท่านถือเรื่องกรรมและผลของกรรมเท่านั้น งั้นจะไม่ถือฤกษ์ถือยามถืออะไรไม่ใช่ชาวพุทธ พวกเราถือไหม ถือเห็นไหมถือ จะขึ้นบ้านใหม่ต้องดูไหมวันไหนดี มันก็ขึ้นบ้านใหม่มันก็ดู ฤกษ์ดูยามกันแทบทุกคนนะ แล้วมันมีความสุขทุกคนไหม ไม่มี หรือดูฤกษ์วันนี้เฮง ดาวดวงนี้อยู่ในมุมนี้ดีมาก ไปซื้อหุ้น ซื้อหุ้นแล้วกำไรทุกคนไหม ไอ้ดาวมันก็อยู่มุมนี้แหละ มันทำอะไรใครได้ เนี่ยพระโสดาบันมีคุณสมบัติเหล่านี้นะไม่เชื่ออะไรที่งมงาย เชื่อแต่เรื่องกรรมกับผลของกรรม แต่เรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรท่านรู้จักนะ ไม่ใช่ว่าไม่ยึดถืออะไรสักอย่างอันนั้นมิจฉาทิฏฐิไม่ยึดอะไรสักอย่างนะมิจฉาทิฏฐิอีกแหละ อะไรๆก็ไม่ยึดอะไรๆก็ไม่มี อะไรๆก็ไม่เป็น ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอีกแบบ เรื่องพระโสดาบันเนี่ย มีศีลต้องรักษาศีลห้าไว้ก่อนนะ เอาคุณสมบัติของท่านให้ได้ ไม่งมงาย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไม่ได้เชื่อสิ่งอื่น ไม่เชื่อพรหมลิขิตไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น ลิขิตตัวเอง พระโสดาบันละความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนได้ นะ ดูกายดูใจบ่อยๆให้เห็นความจริงของกายของใจเดี๋ยวเราก็ละความเห็นผิดได้ ศีลของเราก็จะดีขึ้นมา ค่อยๆฝึกไป